จบเพลงนะคะ ว่าไป อ่ะสวัสดีค่ะ SMEP โธ่ฉันเต้นกว่าตายแต่ว่าพวกเธอนั่งเงียบกันแต่ละคนบางคนนะ มันคืออะไร ฮะ ฉันก็เต้นพุบพับพุบพับพุบพับเธอก็นั่งมอง ครูนิวทำอะไร เธอให้ความร่วมมือกับครูบ้างนะคะ เราช่วยกันทำมาหากินนะลูกนะ นะคะ เราไม่ได้เรียนออนไลน์อย่างเดียวค่ะลูก เราช่วยกันทำมาหากินนะคะ เพื่อครอบครัว SMEP ของเรา ครูเต้นผมกระจาย เธอนั่งนิ่ง คืออะไรคะ นะคะ ให้ความร่วมมือทำมาหากินหน่อยนะคะ เช้าๆนะคะ active ออกกำลังกายลูก ออกกำลังกายนะคะ เต้นไปบ้างอะไรไปบ้างครูเปิดเพลง อันนี้นั่งอย่างเงี้ยค่ะ ครูนิวทำอะไร โอ้ย SMEP เธอนี่ไม่ active learning เลย อ้าว โอเคนะคะ มาวันนี้นะคะ เรามาเจอกันแค่แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวจริงๆ แป๊บเดียวนะคะ <laughs> ครูนิว แป๊บเดียวครูนิวนานแล้วนะ ผมรอทำข้อสอบพร้อมทองบอก อ่ะโอเคนะคะ วันนี้ครูนิวเข้ามาแป๊บเดียวเพื่อจะเข้ามาทบทวนนะคะ เข้ามาทบทวนเนื้อหานะคะ ที่คุณครูจะสอนในวันนี้ เมื่อวานคุณครูบอกว่านะคะ เนื้อหาที่จะใช้ทดสอบเก็บคะแนนวันนี้ก็คือ 1 สิ่งของในห้องเรียน 2 สัตว์ animal ใช่ไหมคะ 3 what is it 4 what are they พร้อมทองอาจารย์พร้อมทองคุณครูพร้อมทองก็พูดไปด้วยตะกี้นะโอเคค่ะ ที่รัก ทีนี้น้องแบบ ครูจะเล่าอะไรให้ฟังเล่าอีกแล้ว เล่าอีกแล้วไม่มาแมงโก้ส้นตีแล้วนะวันนี้ไม่มีนะคะโอเค จะเล่าว่าข้อสอบ10ข้อที่ให้ทำวันนี้นะคะ ง่ายมากง่ายมาก ลืมไปว่าอัดคลิป มาปากกว้างมาเลยคุณนิว ง่ายมากๆที่รักง่ายมากๆนะคะ แค่หนูสังเกตให้ดีนะคะ บางทีคุณครูหลอกเอาไว้ เขียนคล้ายกัน เธอสังเกตให้ดีนะคะ สังเกตให้ดีนะคะ A กับ B ดูให้ดีนะ ว่า ควรจะเอาข้อไหน ถ้าหนูสะเพร่า ไม่เต็ม บอกเลย ถ้าหนูสะเพร่าสะเพร่าคืออะไร ประมาท ดูแบบเอ้ยอุ้ยง่าย รีบกดเลยง่ายอุ้ยง่ายมากพร้อมทองบอกอุ้ยง่ายมาก รีบกดตึ้ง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  ไม่ได้ พิจารณา ทบทวนอีกทีนะคะ ทบทวนอีกทีหนึ่งนะลูกนะ ก่อนที่จะกดส่งคุณครูนะคะ เพราะหนูกดส่งได้แค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวนะคะ กดส่งมากกว่านี้ไม่ได้ ใครกดส่งมากคุณครูลบทิ้ง นะคะ ลบทิ้งเลยนะอ่ะที่รักจ๋าเอาฟังนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราวันนี้เรามาดูกันนะคะว่าคุณครูทบทวนเรื่องอะไรบ้าง มาดูเรื่องแรกค่ะคนดีสีสมอนเอาละค่ะ มาแล้วแน่ จำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมเอ่ยยังจำกันได้ไหมยังจำกันได้ไหมคะเออนะคะอ้าวอันดับแรกเลยลูกคืออะไรลูก classroom ห้องเรียนนะคะเอาดูไปด้วยนะ ดูตามไปนะคะ 38 คนนะคะ ต่อไป table โต๊ะ มันอาจจะไม่ออกทั้งหมดนี้นะลูก อาจจะไม่ออกทั้งหมดนี้ แต่นี่คุณครูทบทวนให้นะคะ คุณครูทบทวนให้เฉยๆ ไม่ใช่ว่ามาทั้งหมดนี้แล้วครูนิวออกทั้งหมด ไม่ใช่นะคะ แค่10ข้อเองนะคะเอาต่อไป book หนังสือ ต่อไปลูก blackboard กระดานดำด้วยดีนะคะ black board ต่อไปค่ะ picture picture รูปภาพ ต่อไปค่ะ door door ประตู ต่อไปค่ะ window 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 หน้าต่างค่ะ ต่อไป clock clock นาฬิกาค่ะ ต่อไป map map แผนที่ค่ะ ต่อไป desk desk โต๊ะเรียนค่ะคุณนิวไปเหมือนไล่วัวไล่ควายเลย อย่ารีบคุณนิวผมดูไม่ทัน โอเค ขอโทษ ไป ต่อไปค่ะ chair chair เก้าอี้นะคะ อันนี้ที่ครูไปเร็วเพราะคุณครูมั่นใจว่าลูกได้ทบทวนไปแล้วเมื่อวานนะที่รักเพราะคุณครูบอกไปแล้ว ต่อไป broom broom ไม้กวาด นะคะ ต่อไป mop mop ไม้ถูพื้น ต่อไป bin bin ถังขยะค่ะที่รัก ต่อไป schoolbag school bag กระเป๋านักเรียนนะคะ ต่อไป pen pen ปากกาค่ะที่รัก ต่อไป pencil pencil ดินสอค่ะ ต่อไป ruler ruler ไม้บรรทัดค่ะ ต่อไป eraser eraser ยางลบค่ะ ต่อไป VASE vase แจกันค่ะ แจกันเอาไว้ใส่อะไร ใส่แมวได้ไหม ไม่ได้ ใส่ดอกไม้ที่รักนะคะ โอเค จบค่ะ แค่นั้น ต่อไป ต่อไปโอ้ยคุณอยู่ไปเร็วมากเลย ต่อไปค่ะ ไปเที่ยวสวนสัตว์กัน อ้าว พร้อมจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมเอ่ยยังจำได้ไหม ไปแล้วนะคะคำแรกลูก TIGER tiger เสือนะคะดูนะลูกนะ ดูนะ ดูนะ ต่อไป LION lion สิงโต สิงโตนี่เป็นสัตว์ยังไงลูก ควรเลี้ยงไหม ควรเลี้ยงไหมพร้อมทอง สิงโตไม่ควร เป็นสัตว์ดุอะไร เป็นสัตว์ดุร้ายนะคะ ต่อไป ZEBRA ค่ะ zebra ม้าลาย โอเค ต่อไป GIRAFFE giraffe คืออะไรลูก ยีราฟนั่นเอง ต่อไป MONKEY monkey ลิง ลิงชอบกินอะไรอ่ะ กล้วย ชอบกินกล้วย ต่อไป OSTRICH ostrich คืออะไรลูก นกกระจอกเทศนะคะ ต่อไป SNAKE snake งู <gasps> อุ้ยคุณนิวกลัว ต่อไป DEER deer คืออะไรลูก กวางค่ะต่อไปลูก PEACOCK peacock นกยูงนะจ๊ะต่อไป TURTLE turtle คืออะไรลูก เต่านั่นเอง เต่า เต่า เต่านะคะ ต่อไป PARROT parrot นกแก้วจ้า ต่อไป ELEPHANT elephant ช้าง แฟนคุณนิวเอง แฟนคุณนิวอ้วนเท่านี้เลย ช้างนะคะน้องทองขำอีกอ้าวต่อไป CHICKEN chicken คืออะไรลูก ไก่ ต่อไปค่ะ SWAN swan คืออะไรลูก หงส์จ้า ต่อไปค่ะ GOAT goat แพะค่ะ38 คนเนี่ย มาแค่ 38 คนเดี๋ยวไปเดี๋ยวสอบไม่ทันกันอีกแล้ว TURKEY turkey คืออะไรลูก ไก่งวง ไก่งวงนะคะ ต่อไป BEAR bear หมี bear หมีนะคะ ต่อไปลูก SHEEP sheep อะไรลูก แกะนั่นเองนะคะ ต่อไป HORSE horse คืออะไรลูก ม้า โอเคนะคะ ต่อไปอ้าวต่อไป อ่ะ สองเรื่องแล้วนะ ทบทวนไปสองเรื่องแล้วนะ ต่อไปค่ะลูก ขอเป็นอันนี้ก่อนดีกว่า อ่ะมาแล้วค่ะ เห็นไหมลูกเห็นไหมคะ เห็นไหมลูก เห็นนะอ่ะทีนี้ง่าย ๆ เลยลูกอ่ะต่อไปนะคะ เรื่องต่อไปเรื่องที่สามก็คือ what is it what is it นะคะ what is it แปลว่ามันคืออะไรอ่ะดูดีๆนะคะ มันคืออะไรใช้ถามทั่วไป และมีจำนวนแค่หนึ่งเท่านั้น น้องดูนะลูกถาม what is it ถาม what is it ตอบ it is นะคะ it is ตามด้วย a หรือ an ตามด้วย a หรือ an นะคะ what is it ตอบ it is a หรือ it is an นั่นเองนะคะ ถามสิ่งที่มีอยู่หนึ่งถามสิ่งที่มีอยู่หนึ่งนะคะ ต่อไป เรื่องที่สี่ what are they what are they อ้าว what are they แปลว่าอะไร what are they แปลว่า พวกมันคืออะไร ใช้ถามทั่วไป แต่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งมีจำนวนมากกว่าหนึ่งนะคะ อ่ะโอเคค่ะ ลูกดูนะคะ ถาม what are they ถาม they ตอบ they what are they ตอบ they are they is ไม่ได้นะ ต้องเป็น they are เท่านั้นนะคะ they are แปลว่าอะไรพวกมันคือคำตอบจะต้องเป็นพหูพจน์นะคะ คือสิ่งที่มีมากกว่าหนึ่งข้างหลังต้องเติม s กับอะไร s กับ es นะคะ เอาละค่ะ แค่นี้ <laughs> พร้อมหรือยังเด็กๆ Are you ready ใครพร้อมแล้ว โอเคขึ้นมา ดึงดึง โอเคนะคะ วันนี้10ข้อ ฟังให้ดี เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะไปส่งแบบทดสอบให้น้องในไลน์กลุ่มส่งงาน SMEP ที่เป็นภาพสีชมพูที่ผู้ปกครองทำไว้ให้ภาพสีชมพูนะคะ ไม่ส่งในไลน์กลุ่มห้อง เพราะครูเจี๊ยบใช้ไว้ประชาสัมพันธ์นะคะ คุณครูจะไม่ไปส่งงานในนั้นนะ เดี๋ยวมันมั่ววุ่นวายนะคะ ดังนั้นพอน้องออกจากไลน์กลุ่มนี้ปุ๊บ ไปหาไลน์กลุ่มส่งงานที่เป็นสีชมพู SMEP นะคะ แล้วเข้าไปทำเด็กๆขาวิธีการทำเหมือนเดิม คำนำหน้าชื่อใครเด็กชาย คราวนี้มาแปลกคราวก่อน เล่าให้ฟังอีก คราวก่อนมันจะเป็นช่องอยู่ใช่ไหมอ้าวบรรทัดข้างบน เติมคำนำหน้าที่ครูบอกว่าหญิงชายกระเทยควายอะไรก็แล้วแต่นะคะอ้าวทีนี้เวลาน้องใส่คำนำหน้าเสร็จปุ๊บน้องใส่ชื่อด้วยอ่ะน้องอย่าเพิ่งใส่ชื่อ น้องไปใส่ชื่อในช่องที่เขียนว่าชื่อนามสกุล บางคนไปใส่ชื่อในคำนำหน้า อย่างเช่นเด็กชาย คุณครูให้น้องใส่คำว่าเด็กชาย น้องก็ใส่แต่เด็กชายพอไม่ต้องใส่ชื่อพร้อมทองมา พร้อมทองไปใส่ในชื่อกับนามสกุล ถูกไหมลูก อันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะ พร้อมทองนะไม่ใช่น้องนะลูกนะ โอเคนะคะ ดังนั้นลูกดูให้ดีเวลาคุณครูให้กรอกอะไรนะคะ วันนี้ไม่ต้องให้กรอกเด็กชายเด็กหญิงให้ติ๊กเฉยๆ ให้กดเลย ใครเด็กชายกดเด็กชาย ใครเด็กหญิง กดเด็กหญิง ใครกระเทย กดกระเทย ไม่มีนะคะ มีสองอย่างเท่านั้น เสร็จแล้วด้านล่าง ด้านล่างให้หนูใส่ชื่อ ขีดนามสกุล คุณครูวงเล็บเอาไว้ว่าใส่แต่ชื่อกับนามสกุลไม่ต้องใส่เด็กชายเด็กหญิงแล้ว เพราะเด็กชายเด็กหญิงหนูไปติ๊กไว้ข้างบนแล้ว หนูไม่ต้องใส่มาแล้ว เข้าใจไหมลูก พิมพ์แค่ชื่อกับนามสกุลพอนะคะ ต่อไปด้านล่างเลขที่ เลขที่ ใส่แต่ตัวเลขไม่ต้องใส่คำว่าเลขที่ ไม่ต้องใส่คำว่าเลขที่ ใส่แต่ตัวเลขอย่างเดียวพอ สุดหล่อสุดสวยทั้งหลายของคุณครูนะคะ ฟังให้ดีนะคะ39 คน ต่อไป ห้องคราวนี้ วันก่อน เฮ้ยก่อนหน้านู้น คุณครูไม่ได้ทำอะไรให้เธอเติมเอาเอง เธอก็ใส่2/7 SMEP มาบ้างอะไรมาบ้างใส่แต่ SM มาบ้าง คราวที่แล้วคุณครูบอกว่าให้ใส่แต่ห้อง2/7ใช่ไหมอ่ะเธอก็ใส่2/7มาบางคนใส่7มาตัวเดียว นะคะ คราวนี้ไม่ต้องเติมให้กด เธออยู่ห้องไหนเธอไปกดห้องนั้นเธอไปกด2/1นะ2/7เธออยู่2/7เธอไปกดที่เลข2/7โอเคไหมหลังจากนั้นเธอก็ทำข้อสอบได้เลยทำข้อสอบเสร็จแล้วลูกอย่าเพิ่งกดส่ง ทบทวนก่อน10ข้อฉันทำถูกหรือเปล่า นะคะ มั่นใจแล้วลูกกดส่งได้เลย โอเค โอเค เยี่ยมมากนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจบไลฟ์ตรงนี้นะคะ แล้วเราไปเจอกันในไลน์กลุ่มส่งงานนะที่รักนะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไม่เต้นอีกแล้วไม่เต้นอีกแล้วคุณนิวเต้นไม่เต้นอีกแล้วพร้อมทอง